ต่อไปนะคะเรามาอยู่กันที่หน้า 11 ค่ะ เป็นเรื่องที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงนะคะ ให้เด็กๆสังเกตภาพสัตว์เลี้ยง จากนั้นทำเครื่องหมายติ๊กถูกในวงกลมใต้ภาพที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ เรามาดูกันที่ข้อแรกนะคะ เรามาดูนกกันนะคะว่า นกอาศัยอยู่ที่ไหน อยู่ในน้ำ อยู่ในกรง หรือว่าอยู่ตรงใยแมงมุมค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ นกอยู่ในกรงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูรูปปลากันค่ะ ปลาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อยู่บนต้นไม้ อยู่ในเล้า หรือว่าอยู่ในโถที่มีน้ำอยู่ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ปลาอยู่ในโถนะคะ ข้อที่ 3 สุนัขอาศัยอยู่ที่ไหน ทะเล ภูเขาน้ำแข็ง หรือว่าบ้านค่ะ ใช่แล้วค่ะ สุนัขก็อาศัยอยู่ในบ้านของมันนั่นเองค่ะ นี่มีสัญลักษณ์กระดูกอยู่ด้วย ต่อไปตัวสุดท้าย กระต่าย อาศัยอยู่ในกรง หรือว่าทะเลทราย หรือว่าอยู่ในรังคะ ใช่แล้วค่ะ กระต่ายอาศัยอยู่ในกรงนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วให้ตรวจทานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราไปทำหน้าต่อไปกันค่ะ